ความลับของความสำเร็จซ่อนอยู่ในโอกาสที่คุณกล้าคว้า หากชีวิตคือผืนผ้าใบ โอกาสก็คือสีสันที่แต่งแต้มให้ชีวิตงดงาม แต่ถ้าคุณปล่อยให้ความกลัวเป็นพู่กัน คุณก็อาจกำลังระบายสีชีวิตด้วยความจืดชืดและน่าเบื่อหน่าย วันนี้เราจะพาคุณไปถอดรหัสสัญญาณอันตราย ที่กำลังบอกใบ้ว่าคุณอาจกำลังพลาดโอกาสทองในชีวิต และเรียนรู้วิธีปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณเพื่อคว้าโอกาสเหล่านั้นไว้ก่อนที่จะสายเกินไป เพราะในโลกที่หมุนเร็วดั่งสายน้ำ การย่ำอยู่กับที่ก็เท่ากับการถอยหลัง ลองจินตนาการภาพของนกอินทรีที่ติดอยู่ในกรงแคบๆ แม้จะมีปีกที่แข็งแกร่ง กรงขังก็พรากอิสรภาพในการโบยบินไปแล้ว พรากโอกาสในการสัมผัสท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ และพรากศักยภาพในการเป็นเจ้าแห่งเวหา ชีวิตของเราก็เช่นกันหากจมปลักอยู่กับความกลัวและความคุ้นเคยใน comfort zone เราก็อาจกำลังขังศักยภาพของตัวเองไว้ในกรงที่มองไม่เห็น comfort zone คือพื้นที่ปลอดภัยที่แสนอันตราย มันเหมือนกับดักที่ล่อลวงเรา ด้วยความสบายความคุ้นเคยและความปลอดภัยจอมปลอม แต่ในความเป็นจริงมันกำลังกัดกร่อนความฝัน บั่นทอนพลังใจและปิดกั้นโอกาสทองในชีวิตของคุณ เคยสังเกตคนส่วนใหญ่มักจะปฏิเสธโอกาสใหม่ๆ โดยอัตโนมัติ เพียงเพราะมันแตกต่างจากสิ่งที่คุ้นเคย เพียงเพราะมันท้าทายความสามารถ หรือเพียงเพราะว่ากลัวความล้มเหลว นั่นแหละคือสัญญาณอันตราย ที่กำลังบอกว่าคุณกำลังปิดประตูใส่โอกาสทอง ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลก็ได้ ความกลัวเหมือนกำแพงที่กั้นขวางระหว่างคุณกับความสำเร็จ มันทำให้คุณมองไม่เห็นโอกาส ไม่กล้าที่จะไขว่คว้า และไม่กล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ลองคิดดูถ้าพี่น้องตระกูลไร้กลัวความล้มเหลว โลกนี้คงไม่มีเครื่องบิน ถ้าโทมัสอัลวาเอดิสันกลัวความผิดพลาด โลกนี้คงไม่มีหลอดไฟ และถ้าสตีฟ จ็อบส์กลัวที่จะแตกต่าง โลกนี้คงไม่มี Apple หรือ ไอโฟน เพราะฉะนั้นจงทลายกำแพงแห่งความกลัวทิ้งไป แล้วเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังรอคุณอยู่ จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทางเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ความกล้าหาญในการออกเดินทางด้วย อยู่ที่ความมุ่งมั่นในการฝ่าฟันอุปสรรค และอยู่ที่ความไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว แล้วอะไรล่ะคือสัญญาณอันตราย ที่บ่งบอกว่าคุณกำลังพลาดโอกาสทองในชีวิต ลองสำรวจตัวเองดูว่าคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้หรือไม่ หนึ่ง ผัดวันประกันพรุ่ง การผลัดวันเหมือนการสะสมหนี้กับตัวเอง ยิ่งผลัดยิ่งพอกพูนยิ่งทำให้ภาระหนักขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดอาจสายเกินกว่าจะแก้ไข โอกาสก็เหมือนรถไฟที่มาแล้วก็ไป ถ้าคุณพลาดขบวนนี้อาจต้องรอนานกว่าจะเจอขบวนต่อไป หรือบางครั้งอาจไม่มีขบวนต่อไปให้คุณขึ้นอีกเลย สอง ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความรู้คืออาวุธที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณหยุดเรียนรู้ก็เท่ากับคุณหยุดพัฒนา และในที่สุดคุณก็จะตามโลกไม่ทัน เหมือนปลาที่ว่ายทวนน้ำ สุดท้ายก็ต้องเหนื่อยล้าและถูกพัดพาไปตามกระแสน้ำอยู่ดี สาม ไม่สร้าง connection คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย คำกล่าวนี้ยังคงใช้ได้ดีเสมอ การมีเครือข่ายที่ดีเหมือนมีกองหนุนที่แข็งแกร่ง คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือ และคอยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ เพราะบางครั้งโอกาสดีๆ ก็มาจากคนรู้จักนี่แหละ สี่ ไม่ใส่ใจสุขภาพ สุขภาพที่ดีคือทุนที่สำคัญที่สุดในการไขว่คว้าความสำเร็จ ถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพให้ดี ต่อให้มีโอกาสมากมายมากองตรงหน้า คุณก็อาจไม่มีแรงที่จะคว้ามันไว้ ลองนึกภาพนักวิ่งมาราธอนที่กำลังวิ่งเข้าเส้นชัย แต่แล้วเขากลับล้มลงกลางทาง เพราะร่างกายอ่อนแอเกินกว่าจะรับไหว โอกาสก็เหมือนเส้นชัยที่รอคุณอยู่ แต่ถ้าคุณไม่พร้อม คุณก็อาจพลาดโอกาสที่จะสัมผัสกับความสำเร็จ และสุดท้ายสัญญาณอันตรายที่สำคัญที่สุด ที่บ่งบอกว่าคุณกำลังพลาดโอกาสทองในชีวิตก็คือ การไม่ลงมือทำ เพราะหลายคนมัวแต่รอโอกาสที่สมบูรณ์แบบ มัวแต่วางแผนโดยไม่ลงมือทำ จนในที่สุดโอกาสก็หลุดลอยไป เหมือนกับผลไม้ที่สุกงอมเต็มที่ ถ้าคุณไม่เก็บมันเสียทีมันก็จะเน่าไปในที่สุด ดังนั้นการลงมือทำคือกุญแจสำคัญ ที่จะไขประตูสู่ความสำเร็จได้ เพราะต่อให้คุณมีความรู้มากแค่ไหน มีแผนการที่ดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่ลงมือทำทุกอย่างก็ไร้ค่า เหมือนกับเรือที่มีแผนที่และเข็มทิศที่ดีที่สุด แต่ถ้าไม่ยอมออกเดินทาง เรือก็จะจอดนิ่งอยู่ที่เดิมตลอดไป แล้วถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่ากำลังติดกับดักสัญญาณอันตรายเหล่านี้ จะแก้ไขอย่างไรดี เพราะหลายครั้งอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของเรา ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความลังเลที่จะลงมือทำ เรามักจะคิดมากเกินไป วางแผนมากเกินไป วิเคราะห์มากเกินไป จนสุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรสักที เหมือนกับนักเขียนที่มีไอเดียมากมาย ฝันอยากเป็นนักเขียนหนังสือขายดี แต่ไม่เคยเขียนหนังสือสักเล่ม หรือจิตรกรที่มีภาพวาดสวยงามอยู่ในหัว อยากเป็นจิตรกรที่มีคนรู้จักผลงานมากมาย แต่ไม่เคยลงสีบนผืนผ้าใบ ความคิดที่ดีถ้าไม่ถูกเปลี่ยนให้เป็นการกระทำก็ไม่มีค่าอะไร ลองนึกถึงเรื่องราวของวอลต์ดิสนีย์ ผู้สร้างสวรรค์แห่งความฝัน ดิสนีย์แลนด์ กว่าจะมาถึงวันนี้เขาต้องเผชิญกับความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน ถูกปฏิเสธถูกดูถูก และถูกมองว่าเป็นคนเพ้อฝัน แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ เขายังคงมุ่งมั่นและลงมือทำตามความฝันของตัวเองต่อไป เขาวาดเขาเขียนเขาสร้างสรรค์ และในที่สุดเขาก็เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงได้ หลายคนอาจบอกว่าเขาสำเร็จแล้วก็เลยพูดได้ แต่อย่าลืมว่า เขาก็เริ่มต้นจากไม่สำเร็จ เริ่มต้นจากเพียงแค่ความฝันนั่นแหละ ดิสนีย์แลนด์คือเครื่องพิสูจน์ถึงพลังของการลงมือทำ มันคืออนุสาวรีย์แห่งความกล้าหาญ ความมุ่งมั่นและความไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของวอลต์ดิสนีย์สอนให้เรารู้ว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันเกิดจากความพยายามอย่างไม่ลดละ และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความลังเลมาฉุดรั้งคุณไว้ จงกล้าที่จะลงมือทำแม้ว่าจะไม่แน่ใจในผลลัพธ์ เพราะอย่างน้อยคุณก็ได้ลอง และนั่นก็ดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย จงจำไว้ว่าการเดินทางพันไมล์เริ่มต้นด้วยก้าวแรกเสมอ และก้าวแรกนั้นสำคัญที่สุด เรามาเริ่มต้นปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ ด้วยสี่กุญแจสำคัญดังนี้ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เป้าหมายคือจุดหมายปลายทาง ที่จะนำทางชีวิตของคุณ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ และมีแรงบันดาลใจในการก้าวเดินต่อไป มันเปรียบเสมือนการเดินทาง ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน คุณก็จะหลงทางและเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ สอง วางแผนอย่างชาญฉลาด เมื่อมีเป้าหมายแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการวางแผน แผนการที่ดีจะช่วยให้คุณกำหนดทิศทาง จัดสรรทรัพยากรและเตรียมพร้อมรับมือ กับอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น เหมือนกับสถาปนิกที่ต้องออกแบบบ้านให้แข็งแรงและสวยงาม ก่อนที่จะลงมือสร้าง สาม ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ การลงมือทำคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จ อย่ามัวแต่รอโอกาสที่สมบูรณ์แบบเพราะมันอาจไม่มีอยู่จริง จงเริ่มต้นลงมือทำทีละเล็กทีละน้อยอย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับการปลูกต้นไม้ คุณต้องรดน้ำและใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ต้นไม้ถึงจะเจริญเติบโตได้ และสี่จงเรียนรู้จากความผิดพลาด ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง แต่มันคือบทเรียนที่มีค่า ที่จะช่วยให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น จงยอมรับความผิดพลาด เรียนรู้จากมัน และนำบทเรียนที่ได้ ไปปรับปรุงให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ ที่ต้องทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าจะค้นพบสิ่งที่ต้องการ และเหนือสิ่งอื่นใด จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง คุณเก่งกว่าที่คุณคิด คุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด และคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว และกล้าที่จะคว้าโอกาสที่เข้ามาในชีวิต จำไว้ว่าโอกาสไม่ได้เคาะประตูบ่อยๆ ถ้าคุณไม่เปิดรับ มันก็จะผ่านเลยไป และเมื่อนั้นคุณอาจต้องเสียใจไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า จงเปิดรับโอกาสใหม่ๆ จงเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และจงกล้าที่จะออกไปสัมผัสกับโลกกว้าง เพราะชีวิตคือการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น และโอกาสคือของขวัญที่มีค่าที่สุด ที่ชีวิตมอบให้กับคุณ อย่าปล่อยให้ความกลัว มาขโมยโอกาสทองในชีวิตของคุณไป จงลุกขึ้นสู้และคว้าโอกาสเหล่านั้นไว้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ผมขอสรุปเนื้อหานี้อีกครั้งว่า หนึ่ง ตระหนักรู้ถึงสัญญาณอันตราย เรียนรู้ที่จะรู้ทันสัญญาณเตือนต่างๆ ที่อาจทำให้คุณพลาดโอกาสทองในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความกลัว การปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง การไม่เปิดใจรับฟัง การมองข้ามรายละเอียดเล็กๆ การติดกับดักของความสมบูรณ์แบบ หรือแม้แต่การขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ล้วนแต่เป็นศัตรูความสำเร็จทั้งสิ้น สอง เปลี่ยนความกลัวเป็นพลัง อย่าปล่อยให้ความกลัวมาเป็นอุปสรรคบนเส้นทางสู่ความสำเร็จ จงเผชิญหน้ากับความกลัว เรียนรู้จากมันและเปลี่ยนมันให้เป็นแรงผลักดันที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายได้ สาม ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอด้วยวินัย การลงมือทำคือกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูสู่ความสำเร็จ จงลงมือทำอย่างสม่ำเสมอด้วยวินัยและความมุ่งมั่น แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ แต่ก็เป็นก้าวที่สำคัญ ที่จะนำคุณไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เราหวังว่าคุณจะชื่นชอบ และได้รับแรงบันดาลใจดีๆในวันนี้ และชอบตรงไหนบ้างลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย สุดท้ายผมขออวยพรให้คุณผู้ฟัง ค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง กล้าที่จะแตกต่างกล้าที่จะลงมือทำ และกล้าที่จะฉายแสงในแบบที่คุณเป็น จงเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง รักและเคารพในตัวเอง เพราะคุณคือคนพิเศษ และคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเสมอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ